จากที่พี่บอกไปชูป้ายมาแล้วเนาะเลขแปดกับเลขนี่ห้าสิบเจ็ดเนาะกินข้าวแล้ว มีคำถามว่า เอ๊ะคุณมีวิสัยทัศน์ยังไงเนาะมีบางคนถามขนาดนั้นเชียว พี่หมอก็เลยจะมาบอกนะวิสัยทัศน์พี่หมอคือนะครับวิสัยทัศน์ของทีมก็คือคืออะไรทราบไหมฮะเราจะต้องให้ความอิสระอิสระยังไงเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับว่าการอิสระเนี่ยหมายถึงว่าตัวสำนักงานประกันสังคมเนี่ยไม่ควรจะบังคับอะไรทั้งสิ้นเนาะพี่หมอเขียนสโลแกนเอาไว้นะว่านี่นะ มาดูเลยครับซูมดูเนาะยกเลิกบังคับจิตใจนะตั้งแต่บังคับเข้านะ บังคับออกนะ และบังคับ ออกด้วยนะก็คือสรุปก็คือยกเลิกบังคับจิตใจตั้งแต่บังคับเข้าบังคับส่งสมทบนะแล้วก็บังคับออกด้วยเนาะคือเรารู้แต่ไหนแต่ไรแล้วว่าตัวสำนักงานประกันสังคมเนี่ยบังคับให้นายจ้างทำไมครับหักเงินเราเนาะนายจ้างทุกคนต้องหักเงินลูกจ้างเนาะแล้วก็บังคับให้เราส่งส่งฐานสูงสุด หมื่นห้าพัน จะส่งมากกว่านี้ก็ไม่ได้จะส่งน้อยกว่านี้ก็ไม่ได้นะสำหรับคนที่เงินเดือนหมื่นห้าขึ้นไปทำไมต้องบังคับล่ะบางคนอยากได้เป็นไงครับอยากได้เงินบำนาญเยอะๆคุณให้อิสระเขาเลยถูกไหมฮะให้อิสระในการที่จะ ในการที่จะส่ง ห้าหมื่น ได้นะแล้วก็ถูกไหมฮะบังคับเข้านายจ้างนายจ้างต้องหักเงินลูกจ้างบังคับส่งก็คือทำไมต้องส่ง หมื่นห้าพัน ล่ะถ้าเขาไม่อยากส่งเขาส่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งได้ไหมนะหรือถ้าเขาอยากส่งสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นเขาอยากได้บำนาญเยอะๆเขาส่งไปเลยนะอันนี้คือการยกเลิกสุดท้ายเนาะ เขาส่งมาเนี่ยสิบห้าปีเขาอยากได้เงินก้อนคุณก็ยังมาคิดอีกว่าคนรับเงินก้อนเนี่ยเป็นไงฮะคิดไม่เป็นคิดสั้นเนาะเพราะฉะนั้น ต้องไม่บังคับออกด้วยนะเขาลาออกแล้วจะต้องให้เขามีสิทธิ์เลือก บำนาญก็ได้อยากได้เป็นเดือนเป็นเดือนกินไปจนแก่หรือเขาอยากจะได้นะเงินก้อนเนาะเอาไปทำอะไรครับลงทุนเอาไปใช้หนี้ให้อิสระเขาครับสรุปเนาะ ตัวของพี่หมอเนี่ยก็คือนะวิสัยทัศน์เนาะก็คือตัวนี้นั่นเองนะยกเลิกบังคับจิตใจนั่นเองใครอยากรู้ว่าเป็นไงเดี๋ยวพี่หมอแนบเนาะตัววิสัยทัศน์ให้ดูนะแล้วก็ อย่าลืมนะฮะเลือกเบอร์แปดนะ เลือกเบอร์แปดนี่นะครับเลือกเบอร์แปดนะ โอ้ยกล้องมันงงเนาะแล้วก็มีเบอร์ยี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดให้ครบเลยยกชุดยกชุดยกชุดนะ อ่าเดี๋ยวเราเดินไปต่อแล้วกันเนาะจะเดินไปชูป้ายหาเสียงเหมือนเดิมโอเคครับ